สวัสดีครับผมครับวันนี้ครับก็จะพาชมระบบ system ของดาวเคียงเดือนครับคันนี้ก็พันผสมครับกึ่งห้าทางหกทางผสมกันไปครับหลายคนถามว่าทำไมถึงเรียกกลางที่ว่ากลางหกทางครับผมครับและทำไมมันถึงเร่งได้ใจครับผมสำหรับสายวัยรุ่นสายมันสายดันแนะนำเลยตัวนี้เลยครับผมครับทำไมเรียกหกทางครับทางที่หนึ่ง หนึ่งคือ mid low สองคือ mid mid คู่ขอบแล้วก็สาม mid คู่กลางครับสองตัวเนี่ยแต่คนละถี่เพราะว่าลำโพงมันไกลกันครับผม mid high ทางที่สี่ครับผมแล้วก็ high ทางที่ห้า หกคืออะไรนู่น horn อยู่ข้างบนครับยังมีเจ็ดอีกเบสอีกครับคันนี้ใช้ทั้งหมดเจ็ดทางเลยนะครับผมครับเอาง่ายๆ system เนี้ยเจ็ดทางเก็บทุกคันที่ผมทำออกไปครับวันนี้จะพาไปชมว่าคันนี้มีอะไรบ้างครับคันนี้ก็เป็นเบสเอกซาวครับผมครับตัวนี้ครับผมทั้งหมดสิบหกดอกอยู่ข้างหน้าดอกกลางหกทางก็เป็นเอกซาวครับทีนี้ขุมพลัง power เรามาชมกันว่ามีอะไรบ้างครับผมครับอุปกรณ์สำคัญหลักของห้อง power คือนะครับตัวเนี้ยตู้โหลดเป็นตัวที่สำคัญมากครับหลายคนอาจจะมองข้ามตัวเนี้ยเป็นตัว standby ทุกอย่างตัวป้องกันระบบเราทุกอย่างไฟช็อตไฟเกิน power พังตัวเนี้ยเป็นตัวสำคัญมากช่วยตัดไฟช่วยทันเวลาครับผมครับอีกหนึ่งตัวที่สำคัญคือตัวนี้นะครับผมครับทีนี้ขุมพลัง power เรามีอะไรบ้างครับ ยี่สิบห้า เค ครับแล้วมาที่ขับเบสหน้าหลังทั้งหมดเลยนะครับผมครับเสียงกลางชุดนี้ข้างหน้าก็ใช้ทั้งหมดถึงสามแท่นนะครับ เก้าจุดสี่ เก้าจุดสี่ แล้วก็ หกจุดสี่ ครับเสียงกลางก็แยกการทำงานทุกช่องทำไมไม่ใช่แท่นเพราะว่าแต่ละ volume นะครับคนละความถี่ครับผมว่าเราจูคนละความถี่กันครับเสียงแหลมก็เหมือนกันครับแต่ละช่องคนละความถี่เหมือนกันข้างหลังครับก็มี เก้าจุดสี่ หนึ่งแท่นแล้วก็ หกจุดสี่ หนึ่งแท่นครับสำหรับ system ตัวนี้ทีนี้ด้าน cross cross ใช้ทั้งหมดสองตัวครับสี่ แปดอีกหนึ่งตัวครับสำหรับใช้ชุดหน้าอย่างเดียวครับผมครับกลางก็กินไปหกแล้วเบสอีกหนึ่งช่องก็เป็นเจ็ดช่องนะครับข้างหลังครับข้างหลังเราเล่นระบบห้าทางครับห้าทางเพราะว่าแถวลำโพงตรงกลางครับปีนี้เรา horn มาใส่เลยเป็นความถี่เดียวกันสำหรับตรงนั้นก็ใช้ตัวเดียว mix ก็ เอ็กซ์ สามสิบสองครับจากประมาณนี้สำหรับ system power ครับผมครับเนี่ยคันใหญ่คันนี้ถ้าใช้ตระกูล ยี่สิบห้า เค power ก็มีแค่นี้เท่านั้นครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแท่นแต่ถ้าตระกูล A Pro ทั้งหมดสิบกว่าแท่นครับแต่ความดังความอึดยังไงก็สู้ระบบตัว A Pro ไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นสองแท่นเนี่ยสมมติเนี่ยสี่แท่นขับแปดดอกนะครับใช้แปดดอกแต่ A Pro สองแท่นขับแปดดอกคิดแค่นี้ก็รู้แล้วว่าอะไรแรงกันประมาณนั้นแหละคนสงสัยอยู่ครับไปทีนี้ไปลองทดสอบฟังเสียงครับผมครับไปไปดูตู้หลังครับได้ฟังเสียงกันครับผมไปทีนี้มาชมทางด้านตู้หลังครับตู้หลังทำไมถึงใช้ cross น้อยกว่าเรามาชมกันครับตู้หลังครับจะมี horn อยู่ตรงกลางครับผมครับผมใช้ความถี่หกดอกนั้นเป็นความถี่เดียวกันครับแต่ตู้หลังที่ใช้อยู่ตอนนี้ ก็ถือว่าหกทางเลยก็ว่าได้นะครับผมครับเพราะว่าห้าทางก็คือ mid low ครับสองฝั่งครับผมก็มี mid เห็นไหมหกดอกเป็น mid ทั้งหมดนะครับ mid ทั้งหมดแล้วก็ mid high ครับ mid high ไปทางที่สามครับผมครับแล้วก็ high ครับเนี่ยซ้ายขวาครับคือ high ระบบซิป sub อย่างเดียวห้าก็คือ horn เห็นไหมครับตรงนี้ก็ใช้เยอะพอสมควรหกก็คือเบสตรงเนี้ยใช้ทั้งหก output สำหรับงานช่องเนี้ยช่องหน้าอีกเจ็ด output คันแค่เนี้ยใช้ทั้งหมดสิบสาม output ถือว่าเยอะมากหลายคนถามว่าทำไมถึงใช้ output เยอะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมต้องการแบ่งสรรความถี่ของลำโพงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าเราใช้ output เยอะข้อดีคือเวลาเดินซ้ายเดินขวาครับเสียงจะ smooth มากเพราะว่าลำโพงจะไม่ fade กันครับผมครับไปฟังเสียงครับผม
อ้ายเคยมีความฝันที่อาจไกลเกินตัว แต่หัวใจอ้ายก็ยังห่าวใส เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ซอยอ้ายเฮ็ดได้ จับมืออ้ายแล้วย่างไปนำกัน อ้ายเคยมีความฝันที่อยากมีรถแห่แต่เงินเดือนก็แค่หลักพัน ฝันว่าอยากสิไปเบิ่งเอกซาวด์สักวัน พอได้เก็บมาฝันแล้วสานต่อ อยากมีรถแห่เอกซาวด์อยากมีเครื่องเสียงเอกซาวด์อยากไปเบิ่งอูเอกซาวด์อยากสิไปชัยภูมิอ้ายสิเฮ็ดให้มันได้ ถึงมันสิยังห่างไกล สร้างรถแห่คันบักใหญ่ความฝันอ้ายคือเอกซาวด์